สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณเข้าสู่รายการเสื่อมซ่อมได้ค่ะวันนี้พบกับดิฉันนะคะเขมวรรณเหมราชปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะคนในยุคปัจจุบันค่ะที่เขาบอกว่ามุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากกว่าที่จะใส่ใจตัวเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเรื่องของอายุที่ยืนยาวแล้วก็สุขภาพที่ดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพกับ5อสมดุลแห่งชีวิตค่ะแต่แน่นอนค่ะจะเรียนรู้นะคะหรือว่ารู้เรื่องราวสาระน่ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงเราต้องมาถามผู้รู้ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับอาจารย์ปัญจักแก้วสีทองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ5อนะคะสมดุลแห่งชีวิตคืออะไรคะอาจารย์คะ
5 อเนี่ยมันเปรียบเสมือนเสาค้ำยันชีวิต
ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเสาตัวหนึ่งที่เหมือนร่างกายของเรายืนอยู่บนเสา
นึก
ค่ะ
ถึงโต๊ะตัวนี้นะครับโต๊ะตัวนี้เนี่ยมันมีกี่ขาครับ4ขา
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราใน5ขาเลย4ขาเอาไม่อยู่ครับปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ขาใดขาหนึ่งผุกร่อนหรือหักลงไปเนี่ย
ค่ะ
คุณยืนอยู่บนโต๊ะเป็นไงครับ
เอียงสิคะอาจารย์
ครับเอียงหรือหกล้มหรือว่าหล่นลงจากโต๊ะ
ค่ะ ใช่
นั่นหมายถึงคุณป่วยเจ็บป่วยแล้ว
อ๋อ
นั้นแต่ละเสานี่เราต้องรักษาให้มั่นคง
ค่ะ
อย่าให้ผุกร่อนถูกทำลายได้
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ยังไงดี5อที่ว่านี้คือ5ออะไรคะอาจารย์
ผมจะแยกให้เห็นเป็นอ
ค่ะ
5อคือหลักปฏิบัติตนเพื่อทำให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายทั้งใจนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และปราศจากโรค
อือหือ
อที่หนึ่งอที่หนึ่งคืออากาศ
อแรกค่ะ อากาศก่อนเลย
แปลว่าคุณต้องหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์และมีออกซิเจนพอเพียง
โอ้ยุคนี้ยากเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ปัจจุบันนี้นอกจากว่าออกซิเจนไม่พอเพียงแล้ว
<laughs> ค่ะ
ยัง ปนเปื้อนไปด้วยมลพิษ
ใช่ยากเหมือนกันค่ะอาจารย์
โดยเฉพาะ ตามเมืองใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ อย่าน้อยกว่า
โลกเรานี่ถูกทำลายนะครับโดยทุกคนตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ ค่ะ
และป่าไม้เนี่ยคือที่ผลิตออกซิเจน
อื
เมื่อออกซิเจนไม่พอเพียงอย่างเดียว
ม ใช่
ร่างกายคุณก็จะอ่อนแอ
ใช่ค่ะ
นะครับอที่หนึ่ง
ค่ะ อที่หนึ่งอากาศ
ออกซิเจนพอเพียงอากาศบริสุทธิ์ลองนึกภาพดูว่าใครจะทำได้สักกี่คนครับ
โอ้นั่นสิคะอาจารย์
คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้หรอกนะครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมือง
ใช่
นะครับ
ด้วยปัจจัยสำคัญด้วยปัจจัยเรื่องของการดำรงชีวิตด้วยนะอาจารย์
อที่สองนะครับอาหาร
ค่ะ อ่ะอาหาร
กฎข้อนี้ต้องบอกว่ารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
ยากไหมอาจารย์สำหรับ
และปราศจากมลพิษ
หรอ
ลำพังห้าหมู่นี่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินเนี่ยมันยากอยู่แล้ว
<laughs> นั่นสิ ถามว่ายากไหม ค่ะ ค่ะ
นะครับยังบอกว่าต้อง ปราศจากมลพิษ
ใช
ลองห่ลับตาวาดภาพนะครับ อาหารทุกอย่างที่เรารับประทานมีพิษทั้งนั้น
กลัวตกค้างอ่ะ
ผัก ผลไม้หมูเห็ดเป็ดไก่นับเลย
ค่ะ นั่นสิคะ
ท่านนับย้อนหลังให้ดูนี่นะครับ มีมลพิษปนเปื้อนทั้งนั้น
โอ้โห
เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย
ใช่
ในเมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เราจะทำตัวยังไงถึงจะให้ปราศจากโรค
ใน ค่ะ
เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
อที่สาม
ค่ะ
ออกกำลังกาย
โอ้โหอันนี้ยิ่งยากไปใหญ่อาจารย์
มนุษย์เราเนี่ยต้องออกกำลังกายทุกวัน
ไม่มีเวลา
หรือว่าอย่างน้อยอย่างแย่สุดเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
2-3 วัน
สมัยนี้เขาบอกไม่มีเวลาอาจารย์
เอานั่นน่ะทีไม่มีเวลานะครับทั้งที่ไอ้คนที่ออกกำลังกายเขาก็บอกว่าเอ๊ะเราก็มีเวลา
<laughs> เท่ากัน
วันละ24ชั่วโมงพระเจ้าให้มาเท่ากัน
ถูกต้อง ค่ะ
เพียงแต่ใครจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองมากกว่ากัน
ใช่
เขาลืมไปว่าการออกกำลังกายนี่สำคัญเกี่ยวกับชีวิต
ค่ะ
กีฬาทุกชนิดยังตอนเด็กๆเคยร้องเพลงนี้ไหม
ค่ะ เพลงอะไรคะ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคนนะครับ
เป็นยาวิเศษใช่ ค่ะ
งั้นเอาละ ไปอที่สี่เลย
อ๋อที่สี่เลยค่ะอาจารย์
อุจจาระ ต้องถ่ายอุจจาระให้หมดจด
เรื่องของการขับถ่าย
นะครับอย่างน้อยวันละ1
ค่ะค่ะ
ครั้งเพราะอุจจาระนี่เป็นช่องทางใหญ่ที่ขับสารพิษและสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการออก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไปอุดตันหรือว่าไม่ถ่ายทุกวันเนี่ย
ค่ะ
สารพิษก็จะย้อนกลับเข้าสู่กระแสเลือดคุณอที่5อสุดท้ายอารมณ์
ค่ะค่ะ อารมณ์
ต้องทำให้อารมณ์แจ่มใสตลอดเวลา
โอ้มันยากนะอาจารย์อันนี้ยากสุดๆใช
ยากมากโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจสังคมปัจจุบัน่มีแต่การแข่งแย่งแย่งชิง
ใช่
ต่อสู้ดิ้นรนตลอด
เดี๋ยวนู่นนี่นั่นโทรมาทวงหนี้ทวงอะไรโอ้โหจะอารมณ์สดใสยากนะอาจารย์
โอ้สารพัดสารพัดครับครับผมสรุปแล้วในบรรดา5อเนี่ยมนุษย์ปฏิบัติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ให้ครบทั้ง5อได้ยาก
ค่ะใช่
เมื่อปฏิบัติไม่ครบ5อก็แปลว่า
อืม
คุณจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด
นั่นสิอาจารย์มีผลแน่นอน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
โรคเสื่อม ทำไมต้องไปพูดโรคเสื่อมโรคอื่นเยอะแยะโรคอื่นเนี่ย สามารถรักษาหายขาดได้ด้วยยาเราไม่ต้องไปพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นที่หน้าที่ของหมอของเภสัชกรเขา
ที่ต้องดูแลรักษาไป
ไอ้คนที่ยาเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยเราจะพูดว่าพวกนี้
ค่ะ อ๋อ
ผมถึงบอกโรคเสื่อม โรคเสื่อมเป็นโรคเรื้อรัง
เกิดขึ้นได้กับทุกคนด้วย
รักษาไม่หายขาดได้ด้วยยา
ค่ะ
เห็นไหมครับเมื่อรักษาหายขาดได้ไม่ยาก็ไม่มีทางเลือกมนุษย์เรา
ค่ะ
นึกภาพดูเลยครับ กินยาไปหาหมอไปโรงพยาบาลถ้าไม่หายเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปไหนต่อในชีวิตลองนึกเลย่
ค่ะ ใช
อย่าตอบ
หาหนทางยาก
ส่วนใหญ่ผมถามใคร
เลยจะตอบว่าได้ไปวัดใช่ไหมคะ <laughs> เตรียมตัวไปวัดก่อนเลย
ไปวัดบอกว่ามีทางเลือกอื่นไหมล่ะ ถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่านั้นจะเลือกไหม
ค่ะ
เขาถึงได้เกิดแพทย์ทางเลือกขึ้นมาครับ
อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า alternative medicine แพทย์ทางเลือกเช่นนะครับยกตัวอย่าง
อ๋อ พวกสมุนไพรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
สมุนไพร
ค่ะ แล้วก็
ฝังเข็มนวดกดจุดโยคะสมาธิ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
รวมทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตัวที่ง่ายที่สุด
ค่ะ
นะครับที่จะทำเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อื
เพียงแต่คุณหยิบใส่ปากดื่มน้ำจบ
ม ค่ะ
อย่างอื่นเนี่ย alternative medicine อย่างอื่นเนี่ยคุณต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เช่นฝังเข็มอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ต้องหาแพทย์
ใช่ไหม แพทย์ฝังเข็ม
ค่ะ จิ้มผิดจิ้มถูก
หรืออย่างน้อยนวดกดจุดนี่นะคุณต้องใช้หมอนวดฝีมือดี
อันตราย ค่ะ ถูกต้อง
โยคะคุณก็ต้องไปฝึกกับครู
ถูกต้องค่ะ
สมาธิก็เหมือนกันสมาธิก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่ง่ายๆที่สุดเนี่ย นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ
ซึ่งผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ไขเรื่องของ 5 อ ถ้าเกิดว่าใครบกพร่องไปใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
ทีนี้อาจารย์ถามเลย ถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องของปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่หลายๆคนมักไม่ค่อยได้ทำ 5 อ ให้ครบถ้วนแล้ว เรามีวิธีการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
ครับผม อ๋อมีครับมีครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์แก้ยังไงดี
อ 1อากาศอ2อาหาร
ค่ะ
สามารถใช้ตัวช่วยได้
อ๋อ มีตัวช่วยด้วย
ครับผม
ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ๋อ ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้
ส่วนอ 3ออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
อ4อุจจาระ
การขับถ่าย
อ 5เนี่ยนะครับอารมณ์
อารมณ์ ค่ะ
คุณต้องปฏิบัติเท่านั้น
เหรอคะ
ไม่สามารถใช้ตัวช่วยได้เลย
เหรอ
ครับผม
อ๋อ
เราจะมาพูดอ1 อากาศ
ที่ต้องมีตัวช่วย ที่มีตัวช่วย
อ 2คืออาหาร
อาหาร
นะครับเราจะมีตัวไหนช่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมจะพูดถึงอ อากาศก่อน
ค่ะ อากาศก่อนเลย
นะครับตัวนี้ครับตัวไบโอไลท์เนี่ย
ค่ะ
นี่คือออกซิเจนน้ำที่สามารถใช้
ค่ะ
ทดแทนออากาศได้
อ๋อ
นะครับ
มันมีคุณสมบัติยังไงอะไรยังไงคะอาจารย์ตัวนี้
ตัวนี้เมื่อ หยดลงไปในน้ำดื่มเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็น้ำในร่างกายก็จะแตกตัวออกมาเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน
ค่ะ
เกิดออกซิเจนมากมายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่
ค่ะ
เมื่อออกซิเจนมากมายก็ นะครับก็จะช่วยเสริมอะไรต่อมีอะไรได้เยอะมาก
ค่ะ ในเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าขาดออกซิเจนไม่ได้เซลล์เนี่ย
อา
เซลล์เมื่อขาดออกซิเจนเนี่ยมันก็จะขาดพลังงาน
ใช่ค่ะ
ออกซิเจนสันดาปกับอาหารที่รับประทานเข้าไปก็จะเกิดเป็นพลังงาน
ค่ะ
คนเราเนี่ยลองดูเซลล์เนี่ยถ้าพลังงานมันน้อยเนี่ยเป็นไงครับ
ค่ะ โอ้โฮ
มันก็อ่อนแอ
ใช
พ่ออ่อนแอไปเจอโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ย
มันก็รุมเร้าหมดเลย
มันสู้เขาไม่ได้
ใช่
เมื่อพอแพ้ปุ๊บเป็นโรค
ค่ะ
โรคอะไรไม่ว่าพอเป็นโรคเสื่อมนี่รักษายากแล้ว
อาใช่ค่ะเรื้อรัง
นั้นตัวนี้ ใช้ นะครับ
แก้ไขปัญหาเป็นตัวช่วยทางด้านอากาศค่ะ
ครับเสริมออกซิเจนครับผมครับผม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผลที่เราไม่ได้ปัญหาที่มันไม่ได้ทำครบ5อแล้วเนี่ยผลพวงที่มันมา
เมื่อไม่ครบ5 อก็แปลว่าเสาค้ำยันชีวิตนะครับมันก็เริ่มผุกร่อน
ค่ะ ใช่
ยิ่งผุ กี่ขาแล้วครับ1ขา 2ขา3ขา4ขา5ขา
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งมากขาเท่าไหร่คุณยิ่งป่วยเร็วเท่านั้น
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เมื่อเสาผุกร่อนคือปฏิบัติได้ไม่ครบทั้ง5 อเนี่ยมันก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาชนิด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเสื่อม
โอ้โหเสื่อมนี่หลายเสื่อมมากเลยนะอาจารย์
ครับโรคเสื่อมทำไมต้องพูดโรคเสื่อม
ค่ะ
โรคอื่นมันสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยาผมไม่พูด
ค่ะ
เพราะนั่นเป็นหน้าที่หมอ
ค่ะ
หน้าที่เภสัชกร
ค่ะ
เขาสามารถใช้ยาได้ก็ไม่ต้องมาถึงเรา
ค่ะ
แต่ที่เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยคือไอ้โรคที่มันไม่สามารถรักษาหายขาดได้ด้วยยาครับ
อือหือ
ที่เขาเรียกว่าโรคเสื่อม
อ๋อ
เคยได้ยินไหมครับโรคเสื่อม
เคยได้ยินบ้างอาจารย์
ยกตัวอย่างโรคเสื่อมให้ผมฟังสัก 2-3 โรคได้ไหม
เสื่อมแล้วฉันจำแม่นมากคือสมองเสื่อมอาจารย์
อะไรเสื่อมอีกครับ
ใช่ไหม ตาเสื่อมก็เป็นไปได้
ตาเสื่อมแล้วอะไรอีกครับ
แล้วก
3 โรค
็ แล้วก็ไตเสื่อม
ไตเสื่อม
ได้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยส่วนใหญ่นึกว่าโรคเสื่อมเนี่ยต้องมีคำว่าเสื่อมด้วย
อ๋อใช่
ผมจะยกตัวอย่างโรคเสื่อมสัก12โรค
ค่ะ
โดยไม่มีคำว่าเสื่อมเลย
ค่ะ
และโรคเสื่อมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องสูงอายุถึงจะเป็นโรคเสื่อม
อ๋อเหรอคะ ไม่เกี่ยวกับอายุเลย
ไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับเพศเลยเด็กเด็กก็เป็นได้ผมจะยกตัวอย่างโรคเสื่อม
นะคะ
สัก12โรคให้ฟัง
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่มีแค่12โรคมันมี 100กว่าโรค
ค่ะ เสื่อมนี่นะคะ
ครับแล้วที่ยกตัวอย่างเนี่ยมันพบได้ทุกที่ที่คุณไป
อ๋อ
โรคที่1คือ
ค่ะ
มะเร็ง
นี่เสื่อมแรกเลย
เป็นได้ทั้งเด็กยันผู้ใหญ่ใช่ไหมมะเร็ง
ใช่
หลอดเลือดและหัวใจ
ค่ะ
นะครับ ไปที่ไหนก็เจอ
ค่ะ
เบาหวาน
โอ้เบาหวานเจอเยอะเลย
ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตภูมิแพ้
ค่ะ
เกาต์รูมาตอยด์ต้อกระจกอัลไซเมอร์
ค่ะ
พาร์กินสัน
ค่ะ
และโรคชราก่อนวัยอันควร
อือหือ
ทั้งหมด 12โรคไปที่ไหนก็เจอ
ค่ะ
สุภาพสตรีกลัวโรคไหนที่สุดครับคุณรู้ไหม
แก่ค่ะอาจารย์ <laughs> หนูต้องดูก่อน
แก่ชราก่อนวัยอันควร
แก่ก่อนวัยควรตีนกงตีนกาเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
นะครับคุณรู้ไหมถ้าคุณมีสามีแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าคุณแก่ชราก่อนวัยอันควรสามีคุณจะเรียกว่าอะไรทราบไหม
ไม่ทราบค่ะอาจารย์พวกไม่เคยเรียก
ถ้าไป นี่เล่ากันในวงเล่านะสมัยผมหนุ่มๆนินทาเมียครับ
<laughs> ว่ายังไงคะอาจารย์ ว่า
เขาเรียกว่าอีแก่
อีแก่ <laughs> อ๋อ
เขาถ่ายอย่างนี้เขาบอกอะไรเอ่ยแก่ง่ายตายช้า
อ๋อก็เมียเรานี่เอง
คำตอบว่าอีแก่ที่บ้าน ถ้าคุณไม่อยากอยู่ในสภาพอย่างนั้นคุณอย่าให้แก่ชราก่อนวัยอันควรเด็ดขาด
นะ อ๋อค่ะ
โอเคนี่คือ12โรค
นะคะ
ครับผม
ทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหา5อถ้าเกิดเราไม่ได้ปฏิบัติครบอย่างนี้อาจารย์เรามีวิธีการแก้ยังไงคะ
โอ้ ลำบากเนาะโอเคอ1อ2ใช้ตัวช่วย
ค่ะ ค่ะ มีตัวช่วยด้วย
อ1 คืออากาศ
ค่ะ
อ2ใช้ตัวช่วย
เอาสองก็อาหาร
ครับผม
ค่ะ
ไอตัวช่วยอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดทีหลังแต่จะพูดอ3อ4อ 5อ3คือออกกำลังกายอ 4อุจจาระ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อัน3ตัวนี้ยืนยันว่าต้องปฏิบัติ
ค่ะ
เอากลับมาสู่อ1 อากาศกับอาหารนะครับ
ก็อสองค่ะ ค่ะ
เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารที่ได้คัดสรรมาแล้ว
ค่ะ
ว่ามันสามารถใช้ทดแทนอ1และอ2ได้จริงๆครับผมเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาอย่างไรนะครับก็เชิญชมในวิดีโอคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เป็นตัวช่วยที่ดีได้เลย ค่ะ ค่ะ ไปชมกันค่ะ
ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยเซลล์ 80 ถึง 100 ล้านล้านเซลล์ ซึ่งสภาพเซลล์เป็นเช่นไร สภาพร่างกายก็เป็นเช่นนั้น สาเหตุใหญ่ที่ทำให้เราป่วยคือ ไม่ปฏิบัติตนตามหลักสุขอนามัย 5 อ ได้แก่ อาหาร อากาศ ออกกำลังกาย อุจจาระ และอารมณ์ ทำให้เซลล์อ่อนแอ และถูกทำลายได้ง่าย เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเสื่อม โรคเสื่อมคือโรคที่คุกคามต่อชีวิตมนุษย์ ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยา เป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเป็น การแก้ปัญหาจึงต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วยการดูแลเซลล์ให้สมบูรณ์และแข็งแรงตลอดเวลา ด้วยการพยายามปฏิบัติให้ครบทั้ง 5 อ และเติมเต็มสารที่ขาดหายไป ได้แก่ ออกซิเจน และสารอาหาร รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องเซลล์ จึงทำให้เซลล์สมบูรณ์แข็งแรง สามารถป้องกันและรักษาตัวเองได้ และผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 3 ประสานบริหารสุขภาพ ประสานที่ 1 ไบโอไลท์ฟื้นฟูเซลล์ ไบโอไลท์เกิดจากการวิจัยของศาสตราจารย์ดร.แอดเวอเรต เอลสตอเร่ผู้ที่ไอน์สไตน์ยกย่องให้เป็นอัจฉริยะของอัจฉริยะ ได้ศึกษาค้นคว้าวิจัย จนได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรพิเศษเพียงหนึ่งเดียวในโลก นวัตกรรมที่โดดเด่นของไบโอไลท์คือ สารละลายดิวเทเรียมซัลเฟตซึ่งสามารถแยกโมเลกุลของน้ำให้เป็นไฮโดรเจนประจุบวก และออกซิเจนประจุลบ โดยออกซิเจนประจุลบทำปฏิกิริยากับออกซิเจนประจุบวก ซึ่งเป็นอนุมูลอิสระส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในร่างกาย เป็นการรีไซเคิลออกซิเจนเสียให้สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง สร้างออกซิเจนขึ้นอย่างมหาศาลภายในร่างกาย นอกจากนี้ไบโอไลท์ยังให้แร่ธาตุ 78 ชนิด เอนไซม์ 34 ชนิด และกรดอะมิโน 17 ชนิด ซึ่งผ่านการผลิตโดยนาโนเทคโนโลยี จึงสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย ประโยชน์ของไบโอไลท์ 1. ให้ออกซิเจนแก่เซลล์ 2. ให้แร่ธาตุและเกลือแร่ 3. ส่งเสริมการนำกระแสประสาท 4. ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน 5. ปรับสมดุลความเป็นกรดด่าง 6. เพิ่มพลังงาน 7. เพิ่มประสิทธิภาพการรับสารอาหารอื่นๆเข้าสู่ร่างกาย รับประทานง่ายเพียงแค่หยดไบโอไลท์ 6-8 หยด ลงในน้ำสะอาด หรือน้ำผลไม้ 1 แก้ว 250 มิลลิลิตร ดื่มวันละ 3 เวลาก่อนอาหาร เช้า กลางวัน และเย็น นอกจากนี้ไบโอไลท์ยังมีคุณสมบัติช่วยรักษาแผลสด แผลอักเสบเรื้อรัง เช่น แผลมะเร็ง แผลเบาหวาน แผลกดทับ ริดสีดวงทวาร เพียงผสมไบโอไลท์ 3 หยดลงในน้ำ 10 มิลลิลิตร แล้วฉีดพ่นบริเวณแผล ไบโอไลท์จะไปกระตุ้นให้ร่างกายสมานแผลได้อย่างรวดเร็ว ในแบบที่ยาชนิดใดก็ทำไม่ได้
ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ ลองหันมาทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ไม่มีสารเคมีตกค้าง แล้วก็สามารถลดอาการของโรคได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ลองเถอะครับ ผมว่าดีที่สุดเลยครับ
ประสานที่ 2 ปาซิฟิก้า บำรุงเซลล์ สาหร่ายสไปรูลิน่าปาซิฟิก้า สามารถตอบโจทย์การบำรุงเซลล์ด้วยสารอาหารที่มีคุณประโยชน์ครบครัน คุณสมบัติที่โดดเด่น มีโปรตีนสูงกว่าเนื้อนมไข่ 3-5 เท่า มีกรดอะมิโนครบถ้วน 18 ชนิด มีวิตามิน B1 B2 B6 B12 มีเบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอท 25 เท่า มีธาตุเหล็กมากกว่าผักโขม 10 เท่า มีสารไฟโตนิวเทรียนต์มากมาย เช่น เบต้าแคโรทีน ซีเอแซนทิน ไฟโคไซยานิน และคลอโรฟิลล์เป็นต้น สไปรูลิน่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่องค์กรระดับโลกให้การรับรอง องค์การสหประชาชาติประกาศว่า สไปรูลิน่าเป็นแหล่งของโปรตีนที่สำคัญที่สุดในโลก องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริการรับรองว่าเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด รับประทานอย่างต่อเนื่องได้โดยไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นพิษ องค์การอนามัยโลกประกาศว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 21 สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติประเทศไทย ได้ออกหนังสือแปลลำดับที่ 105 เรื่องความลับของสาหร่ายสไปรูลิน่า บรรยายสรรพคุณสาหร่ายสไปรูลิน่าที่นายแพทย์ชาวญี่ปุ่นใช้รักษาโรคต่างๆได้ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ตับ กระเพาะอาหาร โลหิตจาง เป็นต้น จุดเด่นของสาหร่ายสไปรูลิน่าปาซิฟิก้าคือ ผลิตโดยบริษัทไซยาโนเทคจำกัดมหาชน จากมลรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกามาเกือบ 3 ทศวรรษแล้ว ปาซิฟิก้าเป็นสไปรูลิน่าเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่เลี้ยงด้วยน้ำทะเล จึงสามารถผลิตสารอาหารที่จำเป็นได้สูงกว่าเลี้ยงด้วยน้ำจืด และด้วยกระบวนการทำให้แห้งโดยใช้ความเย็น จึงสามารถรักษาเอนไซม์และสารอาหารที่สำคัญไว้ได้อย่างครบถ้วน จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการกลางของสหรัฐอเมริกาพบว่าปาซิฟิก้ามีสารอาหารสำคัญสูงกว่าสไปรูลิน่าอื่นใดในโลก
หลังจากที่ได้ทานชีวิตก็เปลี่ยนไปก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยในอดีตเราต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆปวดหัวมั่งตัวร้อนมั่งเป็นไข้มั่งเป็นเรื่องปกติ แต่ทีนี้เองตัวนี้เองก็คือช่วย เสริมให้เรานะครับทานอาหารครบ5หมู่ จากที่ต้องไปหาหมอบ่อยๆก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปหาหมอบ่อยๆถ้ารักห่วงสุขภาพหรือห่วงตัวเอง ทานนะครับ ผมว่าดีที่สุดแล้วครับสำหรับชีวิตท่าน
ประสานที่ 3 แอสตาเร็กซ์ปกป้องเซลล์ แอสตาเร็กซ์คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีชื่อว่าแอสตาแซนทิน สกัดจากสาหร่ายทะเลเฮมาโตคอคคัสพลูเวลิส ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยโดยบริษัทไซยาโนเทคจำกัดมหาชน ประเทศสหรัฐอเมริกา แอสตาเร็กซ์ประกอบด้วยแอสตาแซนทินสูงถึง 85% นอกจากนั้นยังมีเบต้าแคโรทีน วิตามินอ e และลูทีน ที่ทำหน้าที่ประสานกันเพื่อให้เกิดพลังต้านอนุมูลอิสระสูงสุด อีกหนึ่งคุณลักษณะเด่นของแอสตาแซนทินในแอสตาเร็กซ์คือ มีพลังในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด เหนือกว่าเบต้าแคโรทีน 11 เท่า เหนือกว่าอัลฟาไลโปอิกแอซิด 75 เท่า เหนือกว่าวิตามินอ e และกรีนทีแคตเตซิน 550 เท่า เหนือกว่าโคเอนไซม์ Q10 800 เท่า และเหนือกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า หน้าที่หลักของแอสตาเร็กซ์คือการปกป้องเซลล์ โดยจะฝังลึกอยู่ที่ผนังเซลล์ ป้องกันการชนจากอนุมูลอิสระ แล้วยังสามารถทำให้อนุมูลอิสระหมดฤทธิ์ โดยการเติมอิเล็กตรอนที่ขาดหายไปของอนุมูลอิสระให้ครบ เป็นการกำจัดอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพที่สุด แอสตาเร็กซ์ช่วยป้องกันการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการอักเสบเรื้อรังเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคเสื่อม ดังนั้นแอสตาเร็กซ์จึงเป็นตัวแก้ปัญหาโรคเสื่อมจากต้นเหตุ แอสตาเร็กซ์ทำหน้าที่ปกป้องและบำรุงสายตา แอสตาแซนทินสามารถผ่านตัวกรองเลือดไปเลี้ยงที่ลูกตา และปกป้องลูกตาจากรังสี UV ซึ่งไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระใดๆ สามารถทำได้ แอสตาเร็กซ์สามารถปกป้องรังสี UV จากภายในร่างกาย และเพิ่มความงามให้แก่ผิวพรรณ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยถึงคุณประโยชน์ของแอสตาแซนทินอีกมากมาย ที่สามารถตอบโจทย์การปกป้องเซลล์ที่ดีที่สุดให้กับคุณ
สำหรับผู้หญิงเราแล้วเนี่ยเรื่องของสายตาและผิวพรรณคงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาทดลองทานตัวสาหร่ายแดงแอสตาแรกนะคะ
ก็ถือไม้เท้ามาเป็นเวลา3 ปี พอปีที่4ก็ได้พบกับอาจารย์บรรจะซึ่งมีน้ำหยด และก็สาหร่ายเขียวสาหร่ายแดงเนี่ย บอกว่ารักษาเกี่ยวกับระบบอัมพฤกษ์อัมพาตได้ดี เป็นตัวที่เสริม3อย่างนี้ถือว่า เกิดปฏิกิริยาพอสมควร คือทำให้เกิดความรู้สึกว่า เรามีสิทธิ์ที่จะหายแน่ วันที่ 24 เมษา เลิกถือไม้เท้ามาจนถึงกระทั่งเดี๋ยวนี้3ตัวยานี้ ช่วยได้อย่างดีที่สุด ขอชมเชยว่า น้ำหยด สาหร่ายเขียวสาหร่ายแดง มีอิทธิพล ช่วยให้ร่างกาย กลับฟื้นคืนมา จึงอยากให้ผู้ที่สนใจ จะดูแลสุขภาพตัวเองนี้กล้าที่จะตัดสินใจทดสอบดู คิดว่า น้ำหยด และสาหร่ายแดงสาหร่ายเขียวนี้มีส่วนให้เลือดลมเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเกี่ยวกับ อัมพฤกษ์อัมพาต น่าลอง
กลับมานะคะอยู่ในช่วงนี้ก็ยังคงที่จะมีสาระน่ารู้นะคะมาในช่วงสุดท้ายเรื่องของ 5 อสมดุลแห่งชีวิตอาจารย์พูดมาหมดละทั้ง 5 อวิธีการแก้ไขยังไงดูแลตัวเองยังไง
ครับผม
อาจารย์ค่ะสรุปให้เข้าใจอีกนิดนึงค่ะเผื่อคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการอยู่แล้วก็อยากจะรู้ในเรื่องราวของสินค้าของเราด้วยแล้วก็วิธีการที่จะดูแลตัวเองให้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
สมดุลแห่งชีวิตนี่คือการปฏิบัตินั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
5 ชนิดที่ผมบอก ให้ชื่อว่า5อ
ค่ะ
เพื่อจะทำให้ร่างกายและจิตใจสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
โรคอื่นเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
เราจะเน้นย้ำเรื่องโรคเสื่อมเท่านั้น
ค่ะ
เพราะโรคเสื่อมเนี่ยมันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยา
ค่ะ
งั้นไออ1อ2ที่ว่าใช้ตัวช่วยได้นะครับแล้วก็อ3อ4อ5 ต้องปฏิบัติเท่านั้น
ใช่ค่ะ 5 ค่ะ
นะครับการเสริมนะครับอ1อ2ด้วยผลิตภัณฑ์ เสริมอาหาร3ประสานบริหารสุขภาพ
ค่ะ
เป็นการปรับสมดุลของชีวิตได้ดีที่สุด
ค่ะ
จึงสามารถช่วยแก้ปัญหาและป้องกันโรคเสื่อมได้เป็นอย่างดีครับผม
โอ้โห นะคะ
นะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะแก้ไขปัญหาสำหรับหลายๆคนที่อาจจะ
ครับ
ไม่สะดวกในเรื่องราวของอาหารการกิน
ครับ ก็แล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจมาภูเก็ตโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจมาช่วยชาวภูเก็ต จึงได้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านพิธีกรเป็นคนพูดเองนะครับ
ค่ะ คือคุณผู้ชมคะเรามีโปรโมชั่นดีๆค่ะจากอาจารย์ปัญจนะคะกับผลิตภัณฑ์ที่แน่นอนค่ะอย่างที่บอกนะคะ5อนี้นะคะ5อที่3 4 5คุณต้องไปปฏิบัติด้วยตัวของคุณเองแต่อที่1อากาศแล้วก็อาหารคุณสามารถที่จะเติมเต็มได้กับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะวันนี้นะคะทางด้านอาจารย์ปัญจมีผลิตภัณฑ์นะคะกับโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันค่ะก็คือเรื่องของสาหร่ายแดงนะคะสาหร่ายตัวนี้เลยนะคะสาหร่ายแดงแล้วพร้อมๆกับสาหร่ายเขียวนะคะซึ่งราคาปกติของสาหร่ายแดงอยู่ที่ 2,400 บาทค่ะวันนี้แถมนะคะในส่วนของสาหร่ายเขียวด้วยนะคะก็ 900 บาทนะคะราคาพิเศษสุดค่ะทั้ง2ขวดนี้นะคะแพ็กเกจนี้ก็คือ 2,400 บาทเท่านั้นเองค่ะส่วนอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะคะสำหรับสาหร่ายเขียว2ขวดฟรี1ขวดนะคะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นโปรโมชั่นสุดยอดมากเลยทีเดียวนะคะและโปรโมชั่นที่3ค่ะที่จะมีมาฝากกันนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะไบโอไลท์นะคะออกซิเจนน้ำนั่นเองนะคะราคาอยู่ที่นะคะต่อขวด
ครับผม
1,600 บาทแต่เรามีแพ็กเกจคู่ค่ะนะคะซื้อ2ขวดฟรี1ขวดราคาอยู่ที่ 3,200 บาทเท่านั้นเองค่ะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะติดต่อได้ที่ call center เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 083-097-9288 ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขก็คือ 083-097-9289 นะคะสอบถามเพิ่มเติมกันได้เพื่อที่จะดูแลสุขภาพที่ดีให้กับคุณนั่นเองค่ะอาจารย์มีอะไรฝากส่งท้ายสักนิดนึงไหมคะในช่วงเรื่องของ 5อ
ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะพบกับรายการสุขภาพดีๆในครั้งต่อไปซึ่งเรามีทั้งหมดไม่ต่ำกว่า8เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน
ค่ะ โอ้มีอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาระเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะกับรายการเสื่อมซ่อมได้ค่ะวันนี้นะคะดิฉันเขมวรรณเหมราชพร้อมๆกับอาจารย์ปัญจแก้วสีทองนะคะคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ